ไม่นับตัวดำหนามุน
ว้าต่อว่าต่อก็ได้เสียดำทิมไป ตัวดำเปิดจากก่อนวิ่งนะ
ต่อว่าต่อก็ได้
ตัวแดงกันวัวไม่มีแดงวัวไม่ตัวดำมันชนมาแล้วหนึ่งกลางตัวดำมันชนะบอลทองวิ่งนะ ฮิป ฮิป
ฮึบอึบฮึบอึบ
ฮิป
ฮึบอึบ
ฮิป
ฮึบอึบ
อยู่บ้านแล้วเนี่ย
หรือว่าแล้วกันกินปลาวันนี้
กินแปรมเลย
ฮะ
กินแปรมเลย
เอาละ
มินกับเรา เอ้า
เพียกกันนะเปล่า
ร่องไม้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  เฮีย
กรรมการกลางกรรมการกลาง ใจไม่ชัวร์
ซ่องไม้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 มีลากาดำตอดำตอดำตอ วันนี้เราถ่ายกันซ่องสนามในมินะสนามบอล แล้วก็สนามพัง34มิ อ๋อนี่ไม่ก็ไม่แดงดอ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 
แดงจุกไป
ตัวแดงอยู่ไปนะมินะ
ไอ้แดงจุก
เอา
วัดลงแล้ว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 
ป่าว่าดีมีนาป่าว่าดีมี
นี่ตัวแดงก็ยาวตัวแดงก็ยาว
อ้าวแดงนี่ไม่ไอ้ดำมาเลยว่าเก้าสั้นมีนะเลยว่าดำเก้าสั้นมี ตัวแดงก็ยาวมีนะแดงก็ยาวมี
หลังจากคนนี้จะเป็นกัวนะกัวอีกหนึ่งกัวนะร่างโน้ตร่างก้าวจะปัญญาลีลายุทธันจิตนะปดากับโน้ตน้ำซึ่งประหยัด เหล็กรอยวิจานะแบบวันครู นะหลังจากกูนี้ กูนี้ตัวดำหนามุนนะตัวแดงเป็นหัวไหม
กูนี่มีนาเป็นว่ากูที่สี่เดิมพัน320,000 บาทใช่ไหม
มุมดำน้ำมันนั่งก้าวว่าง
ดำดอนะดำดอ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 
ลายกิติพัฒน์นะ191
เอาอยู่ไปแดงแดงอยู่ไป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 
แดงจุกไปแดงตอน
ตัวแดงตอดไปนะตัวแดงยุกไป
แดงตอนก้าว
ตอดไปตอดไป
ไอแดงจุกไอแดง
แดงตอดไปนะแดงตอดไปนะ
ไอแดงจุกติดรัวไหม
ตัวแดงตอดไปแดงตอดไปตัวแดงมือ เอาเอาเอา
ไอแดงจุกไปโยกเกรั่วนะเกรั่วนะโยกเกรั่วนะ
ไอแดงนี่ตอดป้าไปนะมีนาตอดป้าไป
จุกไปปะปีไม่จับไม่
ตัวแดงตอดป้าไป
ไม่จับไม่ป้านะแดงจุกไว้ ไอ้ดำกระตังก้อยดำเต้นออกมา
อ๋อแดงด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 อแดงตอดมาแดงตอดมา
ไอ้แดงจุกมา ไอ้แดงจุกไอ้แดงก็แดงต่อแดงต่อไอ้ดำรุดรอบหัวรงตัวดำรุดรอบหัวรง
ไอ้แดงต่อแดงต่อแดงต่อ ตัวดำล้มมาว่าดงบ่าว่าดีมีนะ
ตัวดำรุดรอบหัวรงนะ
บ่าว่าดีมีบ่าว่าดีมี
เดี๋ยวไปครับปีนายเกมอะไรปีนายเกม
เต็มไป
เจ้าสาวไม่ค่อยมีพี่โจใจยาปนอยู่ช่วงนี้ มันหาไม่ค่อยเจอกันช่วงนี้ เอ็ดหวังย้ายไปวี6วีเลยได้ไหมคุณตามหาจังเบือน
เต็มไป
ไอ้ช่วงหานี้มันหาไม่เจอย้ายไปวี6ได้ไหมเอ็ดหวังวีไหนก็ได้นี่ที่เป็นรอบๆ V1 V2 V4 V5 V6 V ไหนก็ได้ V7 ก็ได้ ช่วงนี้มันคุณหาไม่ค่อยพบกับคนป้ามีได้จังเตียนก็ตาม
เอา
ก็หาไม่พบเหลงกันเหนื่อยแล้วผม ทั้งที่บ่นทั้งที่นี้ญาติติโกติกาก็ยี่เลยเปลี่ยนได้ไหม มันหาไม่พบเลย
เด็กเด็กเด็กกูหลัว
ก็ไม่ก็โอ้ไม่เจ็บกันนะมันหาไม่เจอ
เลยว่าถือว่าถือเข้าหนึ่งนาจะมีนาสี่นาทีบ้านมีนาสี่นาทีบ้าน
ย้ายได้ไหมเอ็ดหวัง
ทิมไป ไอ้แดงอยู่มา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 แดงจุกแดง
ไอ้แดงจุกมาแดงจุกมา
แดงจุกนะแดงจุกนะแดงดอนะแดงดอนะ
ไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกยับรัวแล้วยับรัวแล้วยับรัวแล้ว
ยับรัวแล้วดำเบอร์ยับรัวแล้วยับรัวแล้ว
ไอ้แดงจุกไว้ดำไม่กลัวไอ้แดงจุกไว้
ออกแล้วออกแล้ว เอาแดงยับรัวไว้ดำวิ่งไว้ดำวิ่งไว้
ยับรัวแล้วว่าจะเลยดำเต้นออกมาตัวดำก็ไม่กลัวดำมาจิกตัวดำก็ไม่กลัว ตัวดำก็ไม่กลัวนะตัวดำก็ไม่กลัวนะ หัวจนตัวดำก็ไม่กลัวนะ
มาเลยมาเลยมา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 ตัวดำมีแบ้ที่ตามีนะ อก รองอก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 รอง
กลัวนะหัวจนตัวดำไม่กลัวนะ
ราคาแดงต่อนะแดงดูไปแดงดูไปแดงดูไป
ไอแดงจุกไปแล้วไอแดงยับไอแดงจุกไป
ไอ้แดงดูไปนะนะมีราคาแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อ
กอดซ้ายกอดขวาเลยมาเป็นกระตุ้นปืนคนเลยสมาชิกตัวแดงนี่มาเป็นป่าโยเลย
เอาต่อไปต่อไปต่อไป
ไอแดงรัวไปไอดำรุดรับหมวดรองตัวดำรุดรับหมวดรอง
เอา
ตัวดำไอดำติ้มมา
ไอ้ดำดิมไป
ตัวแดงก็ไม่กลัวนะหัวจนตัวแดงก็ไม่กลัวนะตัวดำก็ไม่กลัวนะ
ว่าดีนะบ้าว่าดีมี
ต่างดำต่างแดงต่างแดงต่างดำนะ
เอา อย่าลอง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 ลากาดันรองมีนาราคาดันรอง มีติดตาเลยมีนาบาดเป้ติดตาเลยมี มาเลยคุณนายบุ้มมาแล้ว ว่าเล่นอะไรคุณนายบุ้มกับเจ๊กะ ไอ้ดำนี่ไป ไอ้ดำเนี่ยละไอ้แดงนี่ไป เอา ไอ้แดงล็อกไว้แล้วมีนะ เอาแดงลงไปลากาแดงดอนะแดงดอแดงดอแดงดอ ต่อไปต่อไปแดงต่อไป
แดงจุกไปลานะแดงจุกจังต่อเนื่องนะต่อแดงจุกต่อเนื่องนะแดงจุกไอ้ดำก้มด้วนไหม
ไอ้แดงดูเวลานะมีหน้าแดงต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไปไอ้ดำแกวกไป
ดำติ้มมา
ไอ้ดำเนี่ยมีเปร่ตามีหน้ามีเปร่ตามี
วัวตรงลานะวัวตรงลานะวัวตรงลานะ
อ๋อดำมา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  ตัวดำรุมาลามีหน้าดำรุมาลา ลากาแดงดอนะแดงดอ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  รุนมาไอ้ดำรุนมาลาว7 นาทีบ้านมีนะ7 นาทีบ้านมี
วัวตรงลานะวัวตรงลานะไอ้ดำไป
เอาดำที่ไม่ก้มไป
กดเข้าไป กลางเลย
เอา
กลางแล้วว่าเลยเดียวจานเลย
รุนไปรุนไปดำรุนไปดำรุนไป
คุณนายบุ๋มคุณนายบุ๋มคุณนายบุ๋ม ต่อเจ้ายึดกับต่อเจ้ายึดนะต่อเจ้าวันปลายยึดกัน1 วันกับต่อเจ้าวันปลายยึด1 วันกับ ตรงนี้วันปลาย
รุนไม่น่ารุนไม่น่าดำป้ารุนไป
คุยเราไปได้ว่าสิอ๋อน่าใช่
เอารุนไปรุนไปดำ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 รุนไป เอารุนไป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  เฮ้ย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 ดำรุนมังดำรุนมามังดำรุนมามัง
ไอ้ดำมานะมั่งไอ้ดำมานี่มั่ง
ไอ้ดำรุนมานะดำนี่
ไอ้ดำมานะมั่ง
ไอ้แดงรุนไปแดงรุนไปแดงรุนไปไอ้แดง แตดไปที่อีมีเหรอ เอาริมไป8 นาทีบ้านมีนา8 นาทีบ้านมีจียอดไป เอาแดงก็ไม่
ไอ้ดำไป
อารอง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 
ราคาเส้นเดียวก็มีร้านนะราคาเส้นเดียวก็มีร้านนะ
แดงดอนะแดงดอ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  รุนมารุนมาดำมาดำมา เอาก้มไปดำที่ไม่ เอาโว้ยเล่นต่อแล้วโว้ย
อะไร
เล่นต่อแล้ววะ อ๋อ ดูว่าดูเข้ามีนะ
เวลาจุดบ้านเดียว9 นาทีนะเวลาจุดบ้านเดียว9 นาทีนะ
9 นาทีบ้านมีนะ 9 นาทีบ้านมีนะ
เวลาจุดบ้านเดียว 9 นาทีนะ9 นาทีบ้านนะ9 นาทีบ้านนะ
แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ ไอ้ดำลงมาดำลงมาไอ้แดงก็ไปไอ้แดงกินไป
ตัวดำนี่ก็ไม่กลัวเลยเลยนะวัวชนตัวดำนี่ก็ไม่กลัวเลยเลยนะ
ไอ้ดำก็ไม่กลัวอะไรมีนะ
ตัวดำนี่ก็จุนไม่กลัวเลยเลยนะวัวชน
อ๋อ
ตัวดำมันน้ำล้นนะตัวแดงเป็นหัวไม้นะแดงก้ม
ไอ้แดงก็ไม่
ตอนนี้
ไปต่อนะไปต่อไปต่อแดงต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไป
โคนเข้าตัวดำมีแปลมีเลยนะโคนเข้าตัวดำมีแปลมีเลยนะ
แดงต่อไปนะมีนะ
ราคาอยู่แดงนะแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อราคาอยู่แดงตลอดนะแดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
แดงต่อนะแดงต่อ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 
ตัวแดงต่อตอนนี้คือโน่น้ำตาลาตองเทพบุตรสุดล่อนะตัวแจ็คส่วนตัวดำตัวรองลายกิติบัตรนะตัว191
อ๋อรุ่นไม่น่าดำรุ่นไม่น่าดำรุ่นไม่น่าดำรุ่นไม่น่า ว้าดำรุ่นไม่น่าพี่ ราคาแดงนะมีนะราคาแดงต่อ อ๋อรุ่นมารุ่นมารุ่นมาแดงรุ่นมาแดงรุ่นมา รุ่นไปรุ่นไป เน็ตมาเลย
นะ
เน็ต มาเด่นนี่เก่าคนตำถาตกไอแดงพักไม่น่ามี
ไม่วิ่งแล้วยังไง
อ๋อแดงก้มมาแดงก้มมาแดงดอไปแดงดอไปดำลงมาว่าดงป้าว่าดีว่าดำดิมไป อ๋อ ดอไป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 โอ้ไม่ แดงก้มดีมี ราคาอยู่แดงมีนะ ไอแดงก้มไป หกรองนะหกรองหกรองหกรอง ไปลุนไป ไอ้ดำรุนเวลามี ไอ้ดำรุนไปดำรุนไปดำรุนไป โอ้แดงยกแดงยกแดงยกไอ้ดำเดียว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 
ไอ้แดงยกไอ้ดำเรียกเข้าไป ตีเดียวน้อยนะตัวดำก็ไม่กลัวเลยนะวัวชนตัวดำก็ไม่กลัวเลยนะ
ว่าดีบิ๊กนะ ตัวดำไม่กลัวเลยบิ๊ก
ว่า
โอ้ยยังมาชนเนาะ
13 นาทีบ้านมีนะ13 นาทีบ้านมีนะ
มาแต่ของเราวีนี่อยู่
ไปลอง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 
ถ้ามันกลัวมันจะมาชนเหรอ
ป้าพาย
ไปลองนะไปลองไปลอง
13 นาทีบ้านนะ13 นาทีบ้านนะ13 นาทีบ้านนะเวลาชนบ้านนะ13 นาทีนะ
ใช่เราตัดไปรู้
ลุนไปดำลุนไปดำลุนไปฮะ
ใช่เราตัดไปรู้ เราชนใช้ได้
ทำดาวอ่ะนู่น ใช่แล้วไง ลุนไปลุนไป ราคาแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ ไอ้แดงต่อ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 
ไอ้แดงชุกไปนะไอ้แดงชุกไป
ว้าแดงต่อไปนะแดงต่อไปนะไอ้ดำวิ่งไว้ มาแล้วไอ้ดำเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเลยพี่ ไอ้แดงอยู่ไปแดงอยู่ไปแล้วว่าปนไม้พี่ เอาแดงอยู่ไป
ไอ้แดงจุกไว้นะ ไอ้ดำตั้งก้อไว้ดำตั้งก้อไว้ ตัวดำเขาอบเนื้ออย่างไรนะตัวดำมีอาการอบเนื้อเลยกันนะตัวแดงเขาอบเนื้อเลยตัวแดงกันเลยปุ่มเจ็บเป็นนะตัวแดงเลยปุ่มเจ็บเป็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อบเนื้อต่างโขนะพ่ออบเนื้อต่างโขนะ
ไอ้ดำนี่ยอมเหนื่อยมีนะ ตัวดำเนี่ยว่าดำตายยอมนี่เออตัวแดง แดงก้มไปไอ้ดำวิ่งไว้ดำวิ่งไว้ แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวามีนะ ตัวแดงใบยกเลย เอาแดงอยู่ไปแดงอยู่ไปแดงอยู่ไปแดงต่อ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 ตัวแดงไปต่อมีนะ
ตัวแดงนี่ก็ไม่จับไม่ปล่อยบ้า
เอา ไอแดงอยู่มาแดงต่อแดงแดงต่อแดงต่อแดงต่อ แดงต่อมีนาราคาแดงต่อนะแดงต่อแดงต่อ
ทีนี้จับจังได้ไหมทีนี้ได้เลยตัวดำปันดู ไอแดงกลัวมู่กว่ากันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยดำวิ่งไว้นะดำวิ่ง ดำวิ่งไว้นะมีนะ ไม่วิ่งหรอจะพี่เอ้ย ตัวดำนี่มี วิ่งไว้นะมีนะตัวแดงวิ่งไว้แดงต่อไปแดงต่อไป ไอแดงบักไปนะพี่
ไม่กี่กันตัวแดงไม่กี่กัน
17 นาทีบ้านมีนะ17 นาทีบ้านแล้วนะโกนี่พี่ ต่อไปต่อไป
18 นาทีบ้านนะ18 นาทีบ้านนะ18 นาทีบ้านนะ
18 นาทีบ้านมีนะ18 นาทีบ้านมี
ตัวแดงเนี่ยตัวแดงตั้มอยู่ตัวเดียวนะหัวจุ่มตัวแดงตั้มอยู่ตัวเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดำแต่งตัวมาบ้างนะ
ไอ้ดำแดงส่วนมีนะ เอาแดงเด้อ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  ตัวแดงมาเด้อมีนะ
ตัวดำมีตันอยู่ไหม มันขึ้นโกทุบเตียกับโปเช่เลย
เอาต่อไปแดงเด้อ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 
มันขึ้นโกทุบเตียกับโปเช่เลยทำไม
แดงต่อไปแดงต่อไป
ถ้าไม่ใจไม่กลัวกลัวขี้ไก่นะไม่กลัวขี้ไก่เลยมันขึ้นกลัวขี้ไก่กับเกี้ยว ไปอยากกันเลยทำไมกลัวขี้ไก่กับเกี้ยวไปอยากกันเลย ตัวนึงกอดตัวนึงจ้วง ตกจุกตวงตัวนู้นจ้วง บรรยากาศมันไกลๆทำไมมันตายงวดไอ้นี่ขึ้นมาครึ่งหัวแล้ววะ ป้ายขึ้นมาครึ่งหัวแล้ว ป้ายนี่พี่อยู่หน้าหัวเลยเกือบ
เฮ้ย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 ไอแดงบ้าไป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 
ไอ้แดงยกไอ้แดงยกไป ไอ้แดงจุกไป
ว้าแดงบ้าไปมีนะ
จุกไม่เลิกเลยแต่มาจริงว่าจนตัวแดงนี่จุกไม่เลิกเลยนะ เราบอกมาแจนเลยว่าตัวดำมอบน้อยว่าเลยนะตัวดำมอบน้อยว่าเลยนะตัวตกจุกมอบน้อยว่าเลยนะแต่มาจริงว่า บอกมาแจนเลยตัวดำมอบน้อยว่านะ
เอาต่อไปต่อไปต่อไป
วัดตรงลาวัดตรงลาวัดตรง
เต็มไป
วัดตรงลานะ ลบมาเย็นกูบอกกูก็ลาลบมาเย็นกูบอกกูก็กันลา
เขาแคกเขาแคกมั้งเขาแคกมั้ง
ลบมาเย็นกูบอกกูก็กันลา
เขาแคกมั้ง เขาแคกมั้ง
ไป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 
เดี๋ยวได้มั้ง หรือบอยออกมารู้แล้วน้องต้องรู้แล้ว
ได้สองลูกมีนะเดี๋ยวก่อนได้สองลูกมี
หรือบอยไรนะ
มาดำมาดำมาดำมาตัวดำมันได้นะมีดูบอยนะมีนะ ตัวดำมันได้นะมีดูบอยที่ข้างคอพี่21 นาทีบ้านมีนะ21 นาทีบ้านมี แดงเลยว่านี่ว่าเราบอกว่าใจเลยมิงนะ
เวลาเชิญบ้านไปเลย22 นาทีนะ22 นาทีบ้านนะ22 นาทีบ้านนะ22 นาทีบ้านนะ ราคาอยู่แดงตลอดนะ ตัวแดงอยู่ขวานะแดงขวาดำซ้ายนะแดงขวาดำซ้ายดำ
ขึ้นไปดำขึ้นไป
ตัวดำนี่แหละดำมาจิบเหนียวอย่าง ไม่รู้เรื่องเลยกันตัวดำนี่นะเปิดไปจุดอะไรมันก็ใจเลย
เอาแดงยกแล้วแดงโดแดงโดแดงโดดำเดียวดำเดียว
ไอ้แดงก้อน
โอ้แดงโดมาแล้วพี่
ไอ้แดงก้อนไอ้แดงจุกไว้
ไอ้แดงอยู่ไปเอา ราคาแดงโดแดงโด
ไอ้แดงก้อนไอ้แดงจุกไว้
คุณได้ละ คุณได้ผม คุณได้ผมวะ คุณได้ผมได้ผม ไม่มา แปดคู่แล้ว
แต่อมเหนื่อยดังโกมีหน้าเราบอกว่าใจนี่อมเหนื่อยดังโกมี
กูขุง ลูกแผลของวัว
ถูกไปเลยแดงอยู่ไป23 นาทีบ้านมีหน้า23 นาทีบ้านมี ราคาแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
โอเคโอเคช่วยดิช่วยดิหน่อยช่วยดิ
24 นาทีบ้านมีนะ
ไอ้แดงก้อนไปนะแดงก้อนไปไอ้แดงก้อน
แดงก้อนไปนะพี่ ขาไปแล้วมีไอ้แดงขาไปแดงอัดไปไอ้แดงเด้อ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  มีหน้าแดงได้มาเดียว
เกียร์กล้วยได้
ไปแดงนะ เกียร์กล้วยดำเกียร์กล้วยดำตัวที่เกียร์กล้วยดำหน้าแดงได้มาเดียวมีหน้าแดงได้มาเดียว
มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวตกใจ
แดงมีหน้าแดงเป้งนะแดงเป้งแดงเป้ง
ไม่ไหวตันไม่ไหว
ไม่ไหวมีหน้าตัวดำนี่มี เกียร์ควายดำนะ เกียร์ควายดำ เกียร์ควายดำอีก แดงรอชูมืออีกนะ แดงรอชูมือ แดงรอชูมืออีกนะ แดงรอชูมืออีก
แดงรอชูมือ แดงรอชูมือนะ แดงรอชูมือ แดงโหน่ดำ ดาราทอง เทพบุตรสุดหล่อนะ รอเช็ครอชูมือนะ
แดงรอชูมืออีกนะ แดงรอชูมือ
เอาแดงเลย
กันจะจมแล้วอีกนะ กันจะจมแล้วอีก แดงชนะ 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 แดงชนะอีกนะ โคโหน่ดำ ดาราทอง
โคโหน่ดำ ดาราทอง เทพบุตรสุดหล่อ ไอ้เช็ค
สุดหล่อหรือว่าเช็คอีกนะ เป็นฝ่ายชนะในเวลา 26 นาทีอีกนะ 26 นาที เป็นกำลังใจฝ่ายดำอีกนะ ยินดีฝ่ายแดงด้วยอีก
จับวัวเลย จับวัว